สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพิ่งเลิกเรียนนะคะ เพื่อนเพิ่งกลับจากโรงเรียนว้า เป็นไง ตะขบ แดงไหมเพื่อนๆ งามอลึงชึง เดี๋ยวน้องบีจะเก็บนะคะ เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะเพื่อนวิธีเก็บนะคะ วิธีเก็บอย่างนี้เพื่อนตัดกิ่งมันทิ้งก่อน มันจะได้เลเห็นต้นมัน เห็นลูกมันใช่ไหม นี่ไอ้ยะ แม่ เป็นไงเพื่อน โอ้โห นี่ ตัดเลยค่ะ โอ้โหแม่เจ้า นี่ มันก็จะเห็นแต่ลูกมันนะ ฝั่งนู้นลูกมันไม่ ค่อยใหญ่นะเพื่อน โอ้โห คุณพระ ว้า ตัดกิ่งมันก่อนนะ วิยะ เป็นไงเพื่อน โอ้โห น่ากินมาก จะไปกินกับน้ำพริกให้ตาสว่างนะเพื่อน มึนๆอื่นๆยังไงไม่รู้ นี่ โอ้โห แม่เจ้า เป็นไง อุ๊ย ชอบมาก ชอบมาก ของโปรดนะเพื่อน อะไรเปรี้ยวๆนี่โปรดหมดนะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงโปรดแบบนั้นเลยเพื่อน ตัดมันทิ้ง เป็นไง โห สุดยอดมาก ตะขบ ภาษาดอยเขาเรียก อะไรอะ โยฮันเนสเบียนะเพื่อนนะ ภาษาไทย ตะขบ <laughs> ตะขบ เรียกมันตะขบเนี่ยแหละเพื่อน มันเหมือนไหม เหมือนตะขบไหมล่ะ นี่เห็นไหม เหมือนไหม เหมือนไหมล่ะ ตะขบดีๆนี่เอง ตัดมันก่อนเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนถามทำไมต้องตัด ตัดให้เพื่อนๆเห็นลูกมันไง อย่าถามนะ อย่าถาม ตัดนี่ ไง สุดยอดมากอ่ะ จะเก็บให้มันหมดต้นเลยนะเพื่อนนะ อุ้ย เพราะบีต้องตัดมันทิ้งอยู่แล้วนะเพื่อนเนาะ เวลาเราเก็บลูกมันเสร็จเราก็ต้องตัดกิ่งมันออก สุดยอดมาก เป็นไง เป็นไง งามหลาย เป็นไง โอ้โห นี่ แต่นี่ก็จะเก็บนะคะ โอ้โห สีแดงเถือก น่ากินมากเลย เป็นไงเพื่อน โอ้โห ตะขบ ตะขบบ้านคุณครู จะเก็บยังไง เราก็เอากรรไกรตัดให้มันตกใส่กะละมังไง แบบนี้เพื่อน เอากะละมังเลยวางข้างล่าง <laughs> แล้วเราก็ตัด เอากะละมังวาง แล้วเราก็ตัด วางแล้วก็ตัดให้มันร่วงใส่ เนี่ย ทำไมไม่เด็ดดีๆ เอามือหนึ่งถือกล้องอยู่เหรอ แม่ ตามนี้เลยเพื่อน นี่เป็นไง ทำแบบนี้เขาเรียกคนขี้เกียจนะเพื่อนนะ ไม่ได้มีคนถือกล้อง ตามนั้นแหละ ขออนุญาตเก็บก่อนค่ะเพื่อน เก็บให้มันหมดต้นนี่แหละ สวัสดีนะคะเพื่อน สวัสดีรอบที่ 38 38 เหมือนเดิม นี่ได้แล้วหนึ่งกะละมังนะคะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะกิน ก่อนที่จะกิน เดี๋ยวจะพูดกับเพื่อนๆก่อน จะอธิบายอะไรให้เพื่อนๆฟังก่อนนะเพื่อน มีเพื่อนๆนะ พี่ๆหลายคนนะ ที่แบบมาหลังบ้านบีบีนะ แล้วก็มาถามบีเรื่อง YouTube นะคะเพื่อน อย่าถามบีเยอะ บีไม่ได้ผู้รู้นะเพื่อน บีไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ YouTube เลย อันนี้บีพูดความจริงนะ แล้วก็บีเพิ่งทำ แล้วบีก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะเพื่อน ไอ้ที่บีรู้ บีก็บีกดช่องบีไง เขาเหมือนเขามีอีเมลมา มีอะไรมา แล้วก็กดตามขั้นตอนไงเพื่อน เราก็กดไปอย่างนั้น ใช่ไหม ตกลงโอเค เสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็รู้แค่นั้นนะเพื่อน บีไม่รู้ บีก็ถามรุ่นพี่ ถามพี่ๆนะเพื่อน ใครไม่รู้อะไรต้องไปถามรุ่นพี่ ต้องไปศึกษา บีเป็นคนที่ ก็ไม่รู้ค่ะ ถ่ายคลิปก็ถ่ายส่งเดชไปอย่างนั้น แล้วก็ลงไปอย่างนั้น ถ้ามันมีอะไรติดแดงติดแดงติดเหลืองหรืออะไรก็ช่างนะเพื่อน เดี๋ยวเขามีอีเมลมา เราอ่านเขาให้เราทำอะไรเราก็กดไปแบบนั้น คือบีทำแค่นั้นจริง ๆ บีไม่ได้รู้ แล้วบีก็ไม่ขวนขวายที่จะเรียนรู้ เพราะว่า บีขี้เกียจ <laughs> ง่ายๆเลยขี้เกียจค่ะเพื่อนเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ไม่ขวนขวายที่จะเรียนรู้อะไรเลย ก็ลงไปอย่างนั้นนะเพื่อนแล้วก็ไม่ใช่กูรูนะเพื่อนต้องไปถามพี่ๆที่เขาอยู่ในวงการนานๆนะเพื่อนไปถามแบบที่เขาเป็นกูรูพี่ๆเขาทำคลิปอะไรเยอะแยะมากมายเลย ถ้า contact กับเขาได้ก็ไปถามเขาหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องมาถามบีบีบีไม่รู้เรื่องจริง ๆ เพื่อนจริง ๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ต้องมาถามบี ถามบีถามเรื่องงานที่บีทำถามบีบีก่อนแผ่นโซลาเนี่ยก่อนที่มันจะมาเป็นแผ่นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างทำยังไงถามบีถามได้ เพราะว่าตอบได้เพราะว่าบีเรียนมามันคืออาชีพบีนะเออถามบีว่าแผ่นฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยช้อนพลาสติกหรือถุงพลาสติกหรืออะไรอะไรอะไรพวกเนี้ยที่พวกเป็น packaging อ่ะเพื่อนที่แบบที่บีบีทำอ่ะงานบีบีอ่ะถามเอาเม็ดพลาสติกมาจากไหน ผสมเคมีไปเท่าไหร่เวลาผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของกิน อันนี้บีตอบได้หมดบีไม่ห่วงนะเพื่อนบีไม่ห่วง คนอยากรู้เรื่องพวกเนี้ยถามอะไรที่บีมีความรู้นะเพื่อนอะไรที่บีทำแล้วบีจะตอบได้ อย่ามาถามบีบีเรื่อง YouTube เออบีไม่รู้นะเพื่อนบีไม่ใช่กูรูแล้วบีก็เพิ่งอยู่ ก็เล่นๆอย่างเงี้ยเล่นๆเล่นๆแบบ ไม่รู้เรื่องค่ะเขาให้กดอะไรก็กดนะโอเคนะคะโอเคนะโอเคนะเข้าใจที่บีบีบอกนะเพื่อนไม่ต้องมาถามบีบีไม่รู้จริงๆเนาะ บางคนอาจจะมาถามบีแล้วบีบอกว่าบีไม่รู้ก็เหมือนประมาณว่า เหมือนมีคนบอกมาไปถามน้องบีสิอะไรอย่างเงี้ย พอมาถามบีปุ๊บบีไม่รู้อ่ะบีไม่รู้อ่ะบีไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะบีทำไม่เป็นบีก็ต้องบอกว่าบีไม่รู้ถูกไหมก็แบบน้องบีไม่อยากบอกหรือเปล่าน้องบีกักเหรอบีไม่เคยกักไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะบีไม่เคยกักเพื่อน เหมือนคนที่อยากเรียนรู้ธุรกิจเนี่ย บีให้โอกาสทุกคนเข้าไปที่โรงงานบีบีนะไม่ที่กรุงเทพนะคะเพื่อน มีปัญญาทำมีปัญญาเอาเครื่องจักรเข้ามา ผลิตของทุกอย่างบีให้โอกาสทุกคน บีไม่กลัวใครมาทำและเป็นคู่แข่งกับบีบีนะ เวลาบีทำธุรกิจบีตีตลาดบนบีไม่ตีตลาดล่าง ทำไมบีไม่เคยบ่นเรื่องงานบีเพราะว่าบีตีตลาดบน คนตีตลาดบนแล้วเขามีกำลังซื้อบีบีอยู่ได้แบบเนี้ยใครมีปัญญาทำ ก็ทำเลยบีไม่ไอ้นี่นะขอบีแบบเข้าไปดูแล้วก็ เข้าไปเรียนรู้เข้าไปดูแบบอยากทำอย่างเงี้ยโอเคเนาะ ถามว่าพลาสติกกันกระแทกเขาผลิตยังไงเขาทำอะไรอย่างเงี้ยต้นทุนเยอะไหมผลิตยังไงถามบีอันนี้บีรู้บีตอบได้ นะกระดาษลูกฟูกก็ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเพื่อน กระสอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเคยเห็นกระสอบข้าวกระสอบน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ผลิตมาแล้วเวลาที่เป็นกระสอบปุ๋ยต้องชุบเคมีไหม เวลาเป็นกระสอบข้าวชุบเคมีเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยกับคนกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็น ไอ้ของพวกนี้บีตอบได้หมดเลยอะไรที่บีเรียนมาบีจะตอบได้อะไรที่บี ไม่รู้บีก็คือไม่รู้ YouTube บีไม่รู้นะเพื่อนเพราะบีไม่ได้เรียนมาบีไม่ใช่กูรูบีเพิ่งอยู่เพิ่งทำได้เนี่ยแหละพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละไม่นานอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนเนาะ ถ้าบีรู้เกี่ยวกับ YouTube นะเพื่อนบีทำให้บีดังแล้วบีไม่มาอยู่อย่างนี้หรอกใช่ไหม ทำให้ช่องบีดังไปแล้ว พอบีดังบีก็จะยิงอย่างนี้ไงใช่ไหม <laughs> ทุกคนจะไม่ได้เห็นบีจะไม่ได้คุยกับบีนะเขาบอกว่าถ้าเราดังแล้วเราจะยิงไม่รู้นะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะพูดเล่นนะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปกินนะเพื่อนเนี่ยยังไม่ได้ห่วงนะเพื่อนเนาะคือบีไม่รู้บีก็ตอบไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนบอกทำไมบีพูดต้องทำไมทำมือจับมันไว้ก่อนมันไว้ก่อน สอนหนังสือนะเพื่อนสอนหนังสือ เวลาเราสอนหนังสือใช่ไหม ให้คนพูดเราต้องใช้สายตาสีหน้า มือ มันเลยชินไงเพื่อนมันเคยชินมือมันก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเคยชินนะ เดี๋ยวเพื่อนถามว่าน้องบีไป จับมือไว้จับมือไว้ <laughs> จะไม่ให้มันขึ้นมามือ พี่บีไปสอนหนังสือทุกวันไหมไม่ได้สอนนะเพื่อน บีลาออกนานแล้วตอนนั้นป่วยเนาะ เครียดอะไรเงี้ยเพื่อนเครียดลึกๆเงี้ย ก็หมอเขียนกระดาษให้บีหยุดงานหยุดทำงานเครียดๆแล้วก็เลยหยุดไปเลยแล้วก็เลยลาออกแต่ว่าที่ไปก็คือ เห็นไหมมือจับมือไว้ <laughs> จับมือไว้ก่อน จับมือไว้ก่อนแล้วที่ไปก็คือ เพื่อนป่วยเพื่อนไปเพื่อน ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยวหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยไปแทนเขาแล้วเห็นไหม <laughs> มือ เขาก็จะโทรตามให้บีแบบ เขาก็จะโทรตามนะคะเพื่อนว่า บีไปช่วยสอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปแต่ว่าบีจะสอนอยู่ที่บ้านเนาะเพื่อนจะ ติวนะคะติวเฉยๆนะคะแบบว่าเหมือนคนจะสอบเนี่ยก็จะติว20ชั่วโมงก่อนเข้าสนามสอบอะไรเงี้ยก็ติวแล้ว ก็ทำเองอยู่ที่บ้านนะสอนแค่วันอาทิตย์อะไรเงี้ย แบบเนี้ยค่ะแบบเวลาที่เขาจะสอบอย่างเงี้ยก็จะ มาเรียนอย่างเงี้ยถ้าแบบนี้มันก็สบายใจแบบขี้เกียจแล้วก็บอกเราไม่ว่าง <laughs> เราขยันเราก็บอกว่า ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเงี้ยค่ะอยากทำงานก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำแบบเนี้ยบีว่ามันอิสระอะไรเงี้ยหมายถึงถ้าอยากสอนก็ให้ทำแบบนี้เอานะก็สอนที่บ้านนะเพื่อนสอนที่บ้าน ใครเรียนกับบีพูดภาษาเยอรมันได้ทุกคนนะ พูดได้เพราะว่า <laughs> ครูไม่พูดไทยนะคะเพื่อนคนไทยมาเรียนกับบีบีไม่พูดไทยห้ามพูดภาษาไทยกับบีบี เขาเป็นคนไทยมาเนี่ยคนไทยเจอกันต้องพูดไทยถูกไหมบีไม่พูดไทยค่ะ บีไม่พูดไทยกับเขาสักคำ ไม่พูดอธิบายก็อธิบายภาษาดอยช์เนี่ย ไม่พูดค่ะจะกินจะทำอะไรเขาเหยียบเขาเข้าเดินเข้ามาบ้านบีปุ๊บบีพูดภาษาดอยกับเขาเลยจะไม่พูดภาษาไทย เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยบีเพิ่งมาพูดภาษาไทยเมื่อ 4-5 ปีหลังเองนะเพื่อนเมื่อก่อนนี่ไม่เคยพูดภาษาไทยเลยนะพูดแต่ภาษาดอยช์นะเพราะว่าแฟนบีเขาไม่ให้พูดนะนี่ห้ามไม่ให้พูดเธออยู่ที่นี่เธอต้องพูดภาษาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราเพิ่งมาพูดตอนเด็กตอนที่ลูกเริ่มโตอะไรเงี้ยอยากให้ลูกกลับไปหาพ่อหาแม่ที่เมืองไทยแล้วก็แบบ จะเขาพูดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อยากให้เขา เวลาที่คนสื่อสารกับเขาเขารู้เรื่องอะไรเงี้ยเหมือนสมมติว่าพ่อแม่บีกินข้าวอยู่เงี้ยพ่อแม่บีถามว่าอร่อยไหม แค่เขาพยักหน้าแสดงว่าเขาเข้าใจเขาพูดไม่ได้นะลูกบีเขาจะรู้เรื่องนะ ปิดเทอมเขาก็จะกลับไปบ้านนอก ไปอยู่กับพ่อกับแม่บี จะหายใจไม่ออกนะเพื่อนนะ ไปแล้วนะเพื่อน ภูมิแพ้นะภูมิแพ้บุกบี บายบายเพื่อน เดี๋ยวน็อกนะคะเดี๋ยวน็อกตอนนี้ไปแล้วนะเพื่อน หายใจไม่ออก <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ลาเพื่อนๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจน้องบีนะคะอย่ามาถาม YouTube บีนะบีไม่รู้ไปแล้วจ้าขออนุญาตไปกินนะคะสวัสดีค่ะ